เจ้าลิงน้อยเอาของมาให้เราแล้ว ตัดออกมาเป็นสองชิ้นแบบนี้นะ ทีนี้ก็ยัดนุ่นเลย จากนั้นก็ใส่เกล็ดหิมะ ด้วยรูปทรงแบบนี้จะช่วยคุณแม่หลับฝันดี เฮ้ยเมื่อคืนนี้ไม่ค่อยได้นอนเลยปวดหัวจัง เฮ้ยไม่ค่อยสบายตัวอีกตั้งหาก โอเคนอนเล่นดีกว่าเราเตียงมันก็นุ่มดีแฮะ แต่ว่าจะนอนท่าไหนดีล่ะ
ที่รักจ๋าผมเอาหมอนมาให้แล้วนะ
อ๋อหมอนคนท้องเหรอดีจังเลย <laughs> ขอบใจนะแจ็ค ริ้นรูปหัวกะโหลกแล้วก็ตัดเลย ทีนี้ก็ใส่ฟางที่ทำมาจากกระดาษ แล้วก็ใส่กระดาษย่นด้วย ใส่ตาแล้วก็โบ อะไรอยู่ข้างในกันนะ สาวๆจัดงานปาร์ตี้ให้กับเวนส์เดย์ เฮ้ยอย่าแอบดูเชียวนะอีกขั้นเดียวจ้ะ
อะไรเนี่ย
เซอร์ไพรส์คือพวกเราจัดงานปาร์ตี้เธอนะ
ปาร์ตี้เหรออ๋อ อะไรกันล่ะเนี่ย
นี่เธอดูสิจ้าฉันซื้อนี่มาให้ด้วยนะ
ได้มาตีเป็นยาต้ากัน
ติงเองก็อยากจะเล่นด้วยฮะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อนายนี่เอง มานี่เร็วเข้าติง ไม่มีใครมาขัดขวางฉันได้หรอกนะ
ว้าวเธอได้ลูกสาว ยินดีด้วยนะจ๊ะ
ขอบใจมากนะ
ฮะได้ลูกโป่งมาแล้วทีนี้ก็ตัดหนามออก แล้วก็มาปักไว้ที่สไตโรโฟมทาสี เรียบร้อย เอาดอกไม้มาเลย แล้วก็ใส่ขอบข้างๆ และเจ้านี่ก็คือดัมเบลยังไงล่ะ
ง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ยมีอะไรที่หนักกว่านี้มะ อ๋อก็ยังชั่ว
สวัสดีค่ะคุณคือโค้ชที่ฉันจองไว้หรือเปล่า
อ๋อใช่เลยล่ะครับ
งั้นฉันขอเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยเป็นคนท้องเนี่ยจะยกน้ำหนักได้ยังไงเดี๋ยวก่อนนะ นี่ยังไงล่ะเซตออกกำลังกายสำหรับคนท้อง
อ๋อ ไม่เห็นจะเจ็บเลย
เดี๋ยวผมช่วยนะครับใช่เลยใช่
โห ขนาดดัมเบลก็ยังยกได้
เอาละครับพอแค่นี้ก่อนนะ
ขอบคุณนะคะบาย
ไว้เจอกันครับ
เฮ้ยหยุดก่อนนะ มาทาสีดำกัน ทีนี้ก็ใส่เข้าไป ใส่ล้อ จากนั้นก็ใส่ไว้ด้านบน แล้วก็ติดหน้าจอ ตรงนี้จะมีปุ่มควบคุม เย้ เครื่องอัลตราซาวด์มาแล้วจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลินิกของเลและเทาค่ะ
Hello.
สวัสดีค่ะ จองมาแล้วเรียบร้อยอ๋อเชิญเลยค่ะคุณเมแกนทางนี้ และคุณเชิญรอตรงนี้ก่อนนะคะ
เอ้าทำไมอะ
โอ้โอ้คุณหมอซุ่มซ่ามทำเครื่องตกแล้ว สวัสดีค่ะ มาตรวจนะคะ
โอ้ขอโทษนะพอดีเครื่องเสียน่ะยังไงนัดใหม่แล้วกันเนาะ
อ๋อเดี๋ยวฉันซ่อมให้ก็ได้นะ ว้าวเมแกนเธอซ่อมได้เก่งจัง เรียบร้อยค่ะ โอ้เชิญนอนได้เลยนะ
Okay.
แล้วคุณหมอก็ลองตรวจดู
สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกเลยแหละค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีอยู่แล้วแหละค่ะ
เฮ้ยฉันมาแล้วทุกอย่างปกติดี
อ๋อจริงเหรอ เฮ้ยดีใจจังปะไปเถอะ
นำเอากระถางต้นไม้มาเลยอ่ะเอานี้ด้วยนะ จากนั้นก็พันเชือก แล้วก็ระบายสีโบ <laughs> สวยจัง เย็บให้สวยงาม จากนั้นก็ใส่เบาะเข้าไปข้างใน เบบีอยู่ในเนี้ยสนุกไหม ครอบครัวของเมแกนออกมาปิกนิกกันที่สวน อ๋อเจ้ากระรอกน้อยมาแอบดูอะไรเนี่ย
เอาล่ะปูเสือ <laughs> เชิญเลยจ้ะ
Thank you. Shoo.
แซนด์วิชอร่อยอร่อยได้แล้วจ้ากินสิอยากกินอีกจัง เฮ้ยเจ้ากระรอกน้อยเบบีฉันไปไหนอะ
นี่
เฮ้ยเขายังชั่ว
ปิกนิกสำเร็จไปด้วยดี เย้ ตัดให้เป็นรูเลย จากนั้นก็วัดแล้วตัด ตกแต่งให้สวยงาม อ่าฮะใส่สีซะหน่อย ใส่กรอบรูปสุดวินเทจ
มาถ่ายรูปกันนะฉันว่าเธอต้องชอบแน่ดูสิ Hello Kitty สวยเปล่าสวยเปล่า เฮ้ยก็ได้เดี๋ยวฉันลองให้ดูอ่ะ ดีเลย <laughs> เออใช่แบบนั้นแหละโอเคนี่แบบนี้เป็นไงล่ะแล้วแบบนี้ล่ะ รีสอร์ทว้าวเจ้าแม่แดรคูล่าภาพจะต้องออกมาสวยอย่างแน่นอน ฉันหวังว่างั้นนะดูสิสวยเปล่า อ๋อ detail ทุกอย่างสวยจังเลย งั้นเอารูปไปแขวนไว้ที่บ้านดีกว่านะ
นำเอาผ้ามาเลย แล้วก็ห่อด้วยผ้า นำผ้าสีขาวมาด้วยนะ ใส่โบ ใส่ปอมปอมจากนั้นก็ใส่เกล็ดหิมะ คุณหมอโอลาฟมาหาคนไข้แล้ว
โอลาฟช่วยหน่อยเร็วเข้าเอลซ่าจะคลอดแล้ว
อ๋อได้ออกไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจัดการให้อย่าแอบมองเชียวล่ะ ทุกอย่างออกมาเป๊ะเลยในที่สุดเอลซ่าน้อยก็ออกมาสมบูรณ์แบบ
โอ้ยฉันปวดหัวจังเลย
เอ้ยฉันเอาเจ้าผ้าห่อมาแล้วเหรอเดี๋ยวเจ้าหนูน้อยจะหนาวซะก่อน <laughs>
โหนี่คืออะไร แต่ตรงนี้ เอากระดาษโฟมมาอันนี้แล้วกัน ทีนี้ก็ดึงริบบิ้นออก ต่อเตียงให้สวย แล้วก็ใส่ที่จับ <laughs> รูปโอลาฟตรงนี้ก็จะมีเกล็ดหิมะนะ เอาล่ะนั่งตรงนี้กันนะ โอลาฟเดี๋ยวก็มาแล้วเหรอ
มาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเอลซ่าน้อยคุณลุงมาแล้วนะเดี๋ยวสิฉันเอาอะไรมาด้วยหนูน้อยต้องชอบแน่นอนเลย
อ๋อดีจังนอนซะนะจ้าหนูน้อยนอนนะ
มีความสุขดีจัง
อ๋อ ขอบใจมากเลยนะโอลาฟ
นำแท่งไม้มาเลย แล้วก็ตัดส่วนปลายออกจากนั้นก็มาต่อกัน มาตัดกระดาษร่วมกัน เย้ รวยแล้วเรา แล้วเงินนี่มันมาจากไหนกันนะ เงินลาลาดอลลาร์นั้นถูกเก็บรักษาเป็นอย่างดีในธนาคาร <laughs> แต่ว่าไม่พ้นเนื้อมือของฮาร์เลควินอย่างฉันล่ะ โอ้ย โถ่ย มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เงินอยู่ไหนอ๋อ โอ้ งานดีเหลือเกินแล้วมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ เสียงแจ้งเตือนเหรอ ต้องรีบไปแล้วเรางั้นฉันขอแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าโจรทำอะไรอ่ะ ไปไหนแล้วเนี่ย
ฮึบ <laughs> จับฉันไม่ได้หรอก นี่เราได้ไม้มาแล้ว ขอบใจจ้ะตัดตรงนี้เลย แล้วก็เอาไม้มาต่อกัน เอามาวางไว้ตรงนี้นะพอต่อกันแล้วมันก็จะกลายเป็นชั้นวางแสนสวยแบบนี้ไงล่ะ มาเขย่ากล่องเลย ว้าวสวยดีจัง ระบายให้เป็นสีขาว แล้วข้างบนก็จะมีผ้าห่มแสนนุ่ม แล้วก็ใส่กระดาษไว้ตรงนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะจ้ะอแมนดาวันนี้มาตรวจเอกสารสำหรับคุณแม่ คนต่อไปค่ะ
Hey. Hey.
ว้าววันนี้มีคุณแม่เยอะเลยนะคะเนี่ย คุณจะได้รับความรู้เยอะเลยแหละค่ะเธอเข้าใจผิดแล้วล่ะโอ้ยไม่ต้องอายค่ะเราน่ะร่วมมือกันทำได้อยู่แล้ววันนี้เราจะมาเปลี่ยนผ้าอ้อมกันเลยนะคะโอ้
Fantastic!
น่าสนใจจังเลยเธอ
Wow.
อ๋อไม่ เอาละค่ะงั้นเราก็มาเปลี่ยนผ้าอ้อมเลยนะคะ ใครอยากจะสาธิตก่อนเอ่ยฉันค่ะ <laughs> ง่ายนิดเดียวเองค่ะ อ๋อเก่งมากเลยจ้ะเอลซ่า ทีนี้ก็ตาคุณแล้วล่ะค่ะอ๋อได้ค่ะ แบบนี้หรือเปล่าคะ <laughs> ไม่ใช่จ้ะ โอเคงั้นฉันขอเปลี่ยนผ้าอ้อมแมวก็แล้วกันนะ ฮะแมว ฉันกลัวแมว <laughs> ฮ่าฉันมันเลย <laughs> ดูของทั้งหลายนี่สิ นำแผ่นสไตโรโฟมมา แล้วก็ตัดกระดาษโฟม จากนั้นก็ติดล้อ อ่ะเอานี่มาต่อกันเลย แล้วก็เอากระดาษตรงนี้มาเอามาติดไว้ด้านบน ใส่กระดาษโฟม แล้วก็นำฝาเก่าของเจ้ากระดาษทิชชู่เปียกมาด้วย เอาแปรงมาทาสีเลย ว้าวสวยมาก น้ำหลอดมา ใส่ปุ่มกด เครื่องอัลตราซาวด์ได้แล้ว
Hello.
โอ้ที่รักอะไรเนี่ยนี่เธอท้องตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
จะบ้าหรือไง
เฮ้ยเราต้องรีบไปโรงพยาบาลแล้วนะ
นี่ไม่ใช่ฟังฉันก่อนสิหวัดดีค่ะไม่ทราบว่ามาติดต่อเรื่องอะไรคะ
ก็แฟนผมน่ะท้องแล้ว
ไม่ใช่
แฟนผมก็ยังอายอยู่นะครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะอัลตราซาวด์ก่อนนะคะ
ที่รักผมอยู่ตรงนี้นะ
ไม่เจ็บเลยนะคะคุณแม่เย็นนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองค่ะ ฮะ คุณคะ นี่มันคือเงินไม่ใช่เบบีนะคะ บอกแล้วไงเล่า
อะไรเนี่ย
<laughs> ไม่ให้ฉันพูดดีนัก
เธออธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย คนแปลกเข้าทุกวันทุกวัน เอาอันไหนดีอะ เปลี่ยนเลนส์ แล้วก็ติดกล้อง จากนั้นก็ทำให้เป็นชิ้นเล็กๆ ใส่เจ้านี่แล้วกัน เราจะมาถ่ายรูปกันเลย เอนโตนิโอกำลังรอลูกค้าอยู่
สวัสดีครับมาหรือยัง
สวัสดีค่ะเลดี้บักมาแล้วค่ะ
<laughs> สวัสดีครับผมเป็นแฟนคุณเลย
Thank you.
เชิญทางนี้ครับ อ่ะโพสต์ได้เลยนะฮะ ใช่แล้วล่ะครับใช่แล้วอ่ะมองกล้องเลยครับมอง ครับ อ๋อแบบนั้นล่ะครับคุณเลดี้บัคคุณน่ะดูสวยมากเลยนะดีครับ
มีคนต้องการความช่วยเหลือค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมยังถ่ายรูปไม่เสร็จเลย
คุณยายกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ แต่แล้วก็มีโจรชั่วมาฉกกระเป๋าของเธอไปหอกระเป๋าฉัน เอามานะ นายเนี่ยจะหนีไปไหนไม่ทราบฮะ
สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย
โอ้ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะครับและนี่ก็คือบทสรุปของฮีโร่
เรามาคลึงแป้งเลย มาทำครัวซองกัน ใส่ลายจุด จากนั้นก็ใส่ผัก ได้เวลามาทำจานแล้ว ระบายสี เอามาวางไว้ตรงนี้แหละ กินให้อร่อยนะ ว้าว ที่เนี่ยมีคนเยอะจังเลย ส่วนเลดี้บักเองก็อยากจะมาหาอะไรอร่อยๆกิน
เชิญได้เลยครับไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีครับ
ขออะไรก็ได้อร่อยที่สุดในเมนูนี้เลยค่ะ
สั่งหมดเลยใช่ไหมฮะเนี่ย มาแล้วครับของอร่อยอร่อย
ว้าว เยอะจัง โอเค งั้นฉันจะกินเลยนะ อร่อยจัง เอ๊ะเหมือนจะขาดอะไรไป ฮะ ปลาไง อี กินอะไรอ่ะ <laughs> อร่อยขึ้นเยอะเลย ปั้นดินเบา แล้วก็วาดลวดลายของเจ้าแตงโม ใส่สีดำเข้าไปอีกหน่อย เสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็พันลวดเลย มาทำใบ ตัดหลอด ว้าวเทปน่ารักจัง เอ้ามาทำอะไรตรงเนี้ยน่ารักจังเลย ส่วนเอลซ่านั้นก็กำลังจะเป็นคุณแม่แล้วโอ้ยแน่นท้องจังเอลซ่าไปเล่นกันมาไม่เอาฉันขอผ่านโถอะไรเนี่ย ดูดิฉันเองก็ท้องนะ <laughs>
โอเคก็ได้อันนี้ใส่เทปเอาไว้ มา
Yeah, okay.
โอ้ง่ายนิดเดียวไม่เห็นจะเป็นไร โอ้โหทำไมมันหนักแบบนี้ โอ้ ฉันกระโดดขึ้นไปไม่ได้นี่เธอช่วยฉันหน่อยสิ
เห็นไหมคนท้องน่ะไม่ได้นั่งนั่งนอนนอนเพราะขี้เกียจหรอกนะ
กินแตงโมดีมาก
<laughs> ขอบใจจ้ะ
เราจะตัดกระดาษเลย ทีนี้ก็เอามาต่อกัน แล้วก็ต่อกันตรงนี้ กระดาษทิชชู่มาเลย ทีนี้ก็ทำให้เป็นชิ้นๆอ่ะวางไว้ด้วยกัน ว้าวมันจุดไฟได้เหรอ จากนั้นก็ระบายให้เป็นสีดำด้วย แล้วก็ใส่ตะข่ายเข้าไป เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเอานิ้วแหย่เข้าไปไง เอลซ่ากำลังรอโอลาฟอยู่ มาช้าอีกแล้วฉันมาแล้วหวัดดีจ้ะเอลหวัดดีเธอเป็นไงบ้างอะ
แล้ว ฉันหนาวนะสิถามได้
โธ่ฉันขอโทษนะเอาหมวกไปสิดีขึ้นยังอะ อ่ะเดี๋ยวฉันจะคลุมผ้าให้นะ
เฮ้ยแต่ว่าฉันยังหนาวอยู่เลยอะ
อ๋อรู้แล้วสเฟนขอบใจมากเลย นี่ไงฮีเตอร์
เฮ้ยรู้สึกดีจังอะ
แต่ว่าฉันร้อนมากเลย
โอลาฟ
อุ๊ย ฉันละลายแล้ว
ดีนะที่ฉันมีพลังอะ
เราจะมาตัดกระดาษเลยดีมากแล้วก็พับให้เป็นกล่อง จากนั้นก็ตัดพลาสเตอร์ยา แล้วก็ใส่ในถุงแล้วก็ใส่กระปุกเข้าไปด้วยเจ้านี้จะเป็นของขวัญสำหรับคุณแม่มือใหม่ อิซาเบลล่ากำลังนั่งดูอะไรก็ไม่รู้อยู่ในโทรศัพท์ เอ๊ะหรือว่าเราจะซื้อเจ้านี่ดีนะ
นี่ฉันมาแล้ว
หืม
ดูสิฉันมีอะไรมาด้วย
ฮะน่ารักดีจังอะโอเคทำตามนี้นะ เราจะต้องเอาน้ำแล้วก็เอาเจ้าผ้าพันแผลเนี่ยจุ่มน้ำจากนั้นก็พันไว้ที่ท้อง นี่ไง ดูดีใช่เปล่า
Wow!
เฮ้อใหญ่มากเลย <laughs> ฉันว่ามันสร้างสรรค์ดีนะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตกแต่งด้วยดอกไม้ มันจะต้องออกมาสวยมากแน่นอนเลย ใครขี้มูกไหลเอ่ย เราจะใช้แค่ส่วนนี้ แล้วก็หยอดกาวร้อน จากนั้นก็ระบายสี ตัดหมุดตรงนี้นะ แล้วก็ดัดลวด ตัดจุกนม ตัดตรงนี้ด้วยนะ เสียบหมุดเข้าไป ทำผ้าห่อเบบี ตรงเนี้ยเป็นหูแล้วก็มีหัว น่ารักจริงๆ ว้าว เซ็ตของหนูน้อยได้แล้วจ้า <laughs> วันนี้ไปช้อปปิ้งมาล่ะ ดูสิได้ของมาเยอะเลยนะผ้าห่มสีสวยๆจุกนมก็มีนะ ขวดนมก็มีจ้ะ เดี๋ยวฉันจะเอาไปโชว์ให้มิราเบล เจ้าบีเวอร์ เฮ้ยเจ้าไก่งวงจะเอาไปไหนนะ <laughs> มันไม่ใช่ของเล่นนะ ดูสิจ้ามิราเบลอ๋อฮะ <laughs> ฉันว่าเจ้าสัตว์พวกนี้อยากจะเป็นทารกของเธอ เย้ได้ลูกเทนนิสแล้วล่ะ อ๋อมีเบบีอยู่ข้างในด้วยนะ อ่ะลองใส่ดูสิจ้าเมแกน
Wow!
มาวาดลวดลายหุ่นยนต์ ไม่จริงนะ เมแกนแอนดรอยตั้งครรภ์แล้วล่ะ เมแกนน่ะชอบดูลาลิลูเกี่ยวกับเรื่องเด็กน้อย อ๋อน่ารักจังเลย
Mm.
ฉันเองก็อยากจะมีลูกนะ
Aha!
แล้วเมแกนก็เอาส่วนต่างๆมา ได้เวลาที่เราจะต้องมาทำเด็กน้อย ในที่สุดเมแกนก็ได้พุงของคุณแม่แล้วล่ะไขกุญแจให้แน่นเลย เบบีน้อยอยู่ข้างใน ฉันต้องเก็บของซะแล้วสิว้าว ซุ่มซ่ามจริงๆเลยฉันเนี่ย เอาเจ้าแมวน้อยจะเอาไปไหนอะ ต้องรีบแล้วสิ เจ้าแมวน้อยฟังเสียงดูสิจ๊ะสนุกดีนะ <laughs> เราจะตัดหน้าจอออกมาเลย แล้วก็ใส่กรอบ ทีนี้ก็ใส่สีเคลือบ เครื่องอัลตราซาวด์รุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวเดี๋ยวนี้เองนะ <laughs> และนี่ก็คือโรงพยาบาลที่ไฮเทคที่สุดในโลกเมแกมาตามนัดพอดีเลย ช่วยอัลตราซาวด์ให้ฉันหน่อยจะได้มะ
ว้าวไม่เคยอัลตราซาวด์ให้หุ่นยนต์มาก่อนเลย
ฝากด้วยนะคะคุณหมอ
ได้ครับผมเอาหน้าจออัลตราซาวด์มาแล้ว ว้าวพังเลยเนี่ย
ทำไงดีล่ะ
งั้นใช้โปรแกรมใหม่ที่โรงพยาบาลของเราเนี่ยเพิ่งพัฒนาดีมาก แค่ปัดทีนี้หน้าจอก็กลายเป็นเครื่องอัลตราซาวด์แล้วและนี่ก็คือรูปภาพอัลตราซาวด์
อ๋อขอบคุณนะคะคุณหมอ
Goodbye.
นี่ก็คือปิกาจู เราจะใส่ฐานของวิกซะก่อน ทีนี้ก็ใส่ผม
Hey, I'm sorry, dear.
ตัดผมตรงนี้นะ
Oh, wow.
เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
Wow.
ปิกาจูเองก็กำลังตั้งท้องเหมือนกันใส่ผ้าชีฟองไว้ด้านล่าง
Woo!
แล้วก็ใส่เข็มขัด ใส่หมวกด้วยนะ ปิกาจูเธอดูน่ารักเหมือนเคยเลย
Uh-huh.
ปิกาจูนัดเพื่อนเอาไว้ที่คาเฟ่ ว้าวคนเยอะจังเลยฮะ ลุยส์อยู่ไหนอะ
Hmm?
ฉันอยู่นี่จ้าหวัดดีอ๋อเธออยู่นี่นี่เองหวัดดีฉันน่าคิดถึงเธอจังเลยปิกาจูเธอท้องแล้วเหรอยินดีด้วยนะจ๊ะ
Hmm.
ไม่ทราบว่าอยากจะสั่งอะไรดีครับ
ปิกาจูเธอสั่งเยอะเกินไปแล้ว
Okay.
ไม่เป็นไรหรอกนะฉันได้กินได้เยอะมากเลยฮะ เธอปล่อยกระแสไฟฟ้าแล้ว อ้าโอ้ยน่ากลัวจังเลย ฮะขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจนะ นำเสื้อกันฝนมาได้เลย แล้วก็วาดรูปตรงนี้ ทีนี้ก็เย็บให้สวยงาม อ่าฮะใส่สูทเข้าไป ทีนี้ก็ใส่หน้ากากใสๆสูทนี้กระแสไฟฟ้าก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ ปิกาจูมาหาคุณหมอคุณหมอคะช่วยตรวจฉันหน่อยจะได้ไหมคะอยากจะรู้ว่าลูกปลอดภัยไหม
อ๋อได้ครับเชิญนั่งโอเคว้าว เฮ้ยไฟดูด
อุ๊ยขอโทษนะคะคุณหมอคุณหมอเกือบสวยแล้วไหมล่ะแต่ว่าเขาน่ะกลับมาพร้อมกับเสื้อสูท
ทีนี้ก็ได้เวลาตรวจกันแล้วล่ะครับโอ้โอเคเลยอ่าฮะการเคลื่อนไหวดีมาก
Okay.
ขอบคุณนะคะคุณหมอเดี๋ยวฉันจะกินเยอะๆเลยล่ะค่ะ นำ headphone เก่าๆมาชำแหละเลย ใช้เจ้านี่ต่อ แล้วก็ใส่ปลั๊กไว้ตรงกลาง อ๋อนี่ก็คือปลั๊กสายยาวๆ เมแกนเองก็มาหาคุณหมอ คุณหมอคะ มาช่วยตรวจให้ฉันหน่อยจะได้ไหม
ว้าวมีไฟด้วยอ่ะดูท่าไม่ดีแล้วเชิญเลยครับสงสัยจะต้องต่อเข้าน้ำเกลือแล้วล่ะครับเอ้าเสียบไม่ได้เลย
อ๋อฉันเป็นหุ่นยนต์นะหมอเอาไม่เป็นไรค่ะฉันเองก็มีสายไฟแล้วก็ปลั๊กแล้วเรียบร้อย
โอเค เดี๋ยวผมต่อให้นะ
เมแกนต่อเข้าเส้นแล้วเรียบร้อย
ถ้างั้นก็มาทำคลอดกันเลยนะ โอ้คุณมีลูกฝาแฝดอ่ะ
จริงเหรอคะเนี่ยอ๋อเจ้าหนูน้อย <laughs> ขูดเอาอายแชโดว์มา แล้วก็ใส่ในถาดเลย ทีนี้ก็ใส่ขาตั้ง โอ้ดูดีนะ ดูของพวกนี้สิน่ากินทั้งนั้นเลย ทานให้อร่อยนะจ๊ะ ปิกาจูเองจะเป็นแม่คนแล้ว
Uh-huh.
ลูกของฉันจะคลอดแล้ว
ใจเย็นนะครับเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเอง
ว้าวมีแสงไฟฟ้าด้วยอ่ะ เสร็จแล้วหรือยังคะเนี่ย
<laughs> ยังไงก็ทานอาหารให้อร่อยเดี๋ยวผมมานะฮะ
มันไม่อร่อยเลย อ๋อรู้ละ
Ew.
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องอุ่นให้มันร้อน
อืม
เฮ้ยเขายังชั่ว ฮะน่ารักจัง ระบายสีเลย ทีนี้ก็เอารถเข็นมา เข็นรถได้เลย ตัดส่วนนี้ออก แล้วก็ใส่เข็มขัด ใส่ขาด้วยนะ ใส่โลโก้ ว้าวรถเข็นรุ่นใหม่ล่าสุดของโปเกมอน ปิกาจูวันนี้ออกมาเดินเล่นพร้อมกับเบบี เฮ้ยหวัดดีเจ้าหวัดดี เฮ้ยอย่าเสียงดังสิเดี๋ยวเธอก็ปลุกหนูน้อยตื่นเรา
Huh?
ฮะอยู่ไหนอะ เดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดู นี่ไง อ๋อ สุดยอดไปเลย แต่ยังไม่หมดนะจ๊ะดูโปเกมอนน้อยออกมาจากโปเกบอล และนี่ก็คือสัตว์เลี้ยงของเราบาบาซอร์ ว้าวดูสิเด็กน้อยทั้งหลาย งั้นก็เอาผ้ามาเลย ฮะน่ารักจัง ไซดักขอสีเหลืองหน่อยได้ไหม เธอน่าจะมีผมสีบลอนด์แล้วก็ทำเงาด้วย จุ่มหัวลงไปในน้ำ ทีนี้ก็สะอาดแล้ว ตัด pattern ผ้าออกมาเลย สวยจังเลยนะเธอเนี่ย นี่ก็คือพิกุและเมแกนจูเนียร์
Uh-huh.
ดูเมแกนสิ เล่นอะไรดีอ่ะ ฉันไม่รู้ ฉันเบื่อ ฉันรู้แล้ว อะไรหรอ
Hmm?
สวัสดีปิกู เย้ ดีจัง นี่มาวัดส่วนสูงดีไหม ฉันก่อนนะ เย้ เสร็จแล้ว ส่วนฉัน ปิกูก็อยากวัดค่ะ ว้าว สูงจังเลยนะ
Wow.
เอ้า ไม่ใช่นี่นะ เธอยืนด้วยหางนี่ เราจะนำส่วนประกอบเก่าๆมาเลย ทีนี้ก็ติดน็อตเอาไว้ ใส่หัวน้องแมว แล้วก็ใส่ล้อ ทาหูแล้วก็ผม จากนั้นก็ใส่สปริง หุ่นยนต์น้องแมวมาแล้ว ฝาแฝดของเมแกนกำลังรอแขกอยู่ พี่กูจะมาแล้วล่ะ ฮะสวัสดีจ้าพี่กู ฉันเอานี่มาให้ โห สวยจัง นี่เจ้าแมวน้อยหวัดดีสิ เอ๊ะพี่กูน่ารักจังเลยอ่ะ
Aha.
เมแกนน้อยอยากจะทำให้ปิ๊กกูดีใจบ้าง เธอก็เลยมาประดิษฐ์เจ้าแมวน้อยให้ สวยจังเลยนะ <laughs> งั้นเปลี่ยนโหมดดีไหมปิ๊กกูพาฉันกลับบ้านดีปิ๊กกู